สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน เจอกันกับเดนีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดตัวรถ New PCX 160 นะคะ เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ที่ปรับโฉมใหม่ดีไซน์ใหม่ทั้งคัน สปอร์ตพรีเมียมเรียบหรูมากยิ่งขึ้น ที่มาพร้อมกับพลังเครื่อง ESP Plus ขนาดเครื่องยนต์ 157 cc 4 วาล์วแรงขึ้น ลื่นขึ้น และขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะ Honda ยังยกระดับเครื่องยนต์สู่ความแรงของคลาสใหม่ ครั้งแรกกับระบบ ABS ที่เบรกได้เต็มที่ล้อไม่มีล็อกทั้งหน้าและหลัง ช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจขึ้น มีระบบ HSTC ตรวจจับการหมุนและควบคุมล้อหน้าหลังให้สัมพันธ์กัน เพื่อป้องกันรถเสียการทรงตัวนั่นเอง ไฟหน้าใหม่ดีไซน์หรูหราอีกขั้น เท่เฉียบคมสไตล์ PCX และยังเติมเต็มไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิตอลด้วย USB Charger Type C เฟรมใหม่ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาลงมีความแข็งแรงควบคุมง่ายขึ้น Smart Key สั่งงานง่ายสะดวกสบายเพียงบิดสวิตช์มาพร้อมกับ Blue Ring LED และแผงหน้าปัดระบบดิจิตอลใหม่กับมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอล PCX 160 รุ่นใหม่นี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นค่ะ รุ่นที่ 1 นะคะคือรุ่น Standard รุ่นที่ 2 รุ่น ABS ค่ะ และรุ่นที่ 3 คือรุ่น Hybrid ค่ะ มีด้วยกันถึง 6 สีใหม่กันเลยคือ 1. รุ่น Standard สีขาวดำ 2. รุ่น Standard สีเทาดำ 3. รุ่น Standard สีแดงดำ 4. รุ่น ABS สีดำน้ำตาล 5. รุ่น ABS สีแดงน้ำตาล และ 6 สุดท้ายคือรุ่นไฮบริดสีขาวน้ำเงินค่ะ ครั้งแรกในคลาสพรีเมียม AT ความล้ำของตัวจริงกับเทคโนโลยีไฮบริดแท้ ที่มาพร้อมกับ ESP Plus ช่วยเพิ่มแรงบิดได้มากขึ้น เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งโฉม ทั้งระบบความปลอดภัยทั้งสมรรถนะกันเลยทีเดียว โอ้โห ของเขาคือดีที่สุดแล้วอะหล่อกว่าเดิมเท่กว่าเดิมอีก เราได้เห็นโฉมสุดหล่อกันแล้ว มาดูฝั่งราคากันบ้างนะคะ
รุ่นแรกเลยนะคะคือรุ่น Standard ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 88,000 บาท ราคาดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาท รุ่นที่ 2 นะคะคือรุ่น ABS ราคาเริ่มต้นที่ 94,000 บาท ราคาดาวเริ่มต้นที่ 30,000 บาท และรุ่นสุดท้ายนะคะคือรุ่นไฮบริดราคาเริ่มต้นที่ 110,000 บาท ราคาดาวเริ่มต้นที่ 60,000 บาทค่ะ สำหรับใครที่อยากจับจองนะคะ สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมพิธานฮอนด้ายะลาได้ทั้ง 10 สาขาเลยค่ะ
สิทธิพิเศษสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว เพียงแค่แจ้งกับพนักงานว่าตามมาจากคลิปนี้ คุณจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดทันที 100 บาท รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ